ค่ะน้องๆค่ะอย่าลืมนะคะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือมีความสุขสดใสร่าเริงสีหน้านะคะห้ามมีความกังวลค่ะขอให้โชคดีค่ะ
สาวๆพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
เดินขึ้นสวย สบีน่าเนี่ยเดินสวย แล้วเดินมั่นใจจะมีพะวงนิดนึงก่อนที่กำลังจะลงบันไดนะคะเลยเลยเจอความมั่นใจเนี่ยจะหายไปนิดนึง
หนูรู้ว่าหนูเป็นคนแรกที่ออกจากรถแล้วก็หมุนแล้วก็ยิ้มใช่ไหมคะหนูคิดว่า พี่มิลาก๊อปก๊อปปี้หนูอ๋อ
ขึ้นกับลงฉันก็ลำบากแล้วจ้า จะเอาเวลาไหนไปก๊อปปี้เธอจ้า
ตลกอะค่ะ <laughs> หนูเห็นตรงหน้าเขาเลยค่ะว่าเขาเก่งมากมากแบบหน้าแบบตึงหมดเลยค่ะ
มองพื้นแค่สองครั้งเอง
เมย์เดินช้า เออ เดินเป็นนางงามเลยอะนึกว่าแบบ ประกวดนางงามมา จริงๆไม่ใช่ นางเดิน safe
ทรายก็ยังเดินดูเหมือนเป็ดนิดๆอ่ะนิดๆไม่เท่าหงเท่าไหร่ แต่ว่าเขายัง ยังดูเหมือนพยายามเยอะเกินไปอะค่ะ
เอางี้เดินแย่ปะ
เมื่อกี้เบลเดินไปที่รถอะเพิ่งจะเริ่มมาเป็นนางแบบตอนที่ตีโค้งมาละแต่ตอนแรกเดินไปยังเดินเป็นอย่างเงี้ย คือมันจะต้องเริ่มเป็นนางแบบตั้งแต่เดินเข้าเฟรมเลย
คือตอนแรกคิดว่าตัวเองจะเดินได้นะ บังคับตัวเองว่าต้องเดินให้ได้ แต่ แต่
อ่าไม่ลองเลย
สุดท้ายสะดุดอะ น่าเสียดายมากอะ คือคิดว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะจบได้สวยนะแต่เปล่า
เบลนี่ยิ้มน้อยไปนิดนึงแต่ว่าเดินก้าวลงจากรถปิดประตู present ดีเดินขึ้นบันไดลงบันไดหมุนอะไรดีหมดคือเบลอะเขาไม่ได้มองพื้นเลยแต่จะมาสะดุดตรงขั้นบันไดสุดท้าย
เพราะฉะนั้นผู้ชนะ Master Class ในวันนี้คือ
เมย์ค่ะ
คือน้องเมย์ครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องเมย์ในวันนี้ใน Master Class ครับ และสาวๆครับ วันนี้เราต้องขอบคุณ mentor ของเรานะครับ mentor ลูกเกดครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ คนจะมองพี่ลำเอียงหรือเปล่าพี่หวังว่าคนไม่มองว่าพี่ลำเอียงเพราะว่าตอนที่พี่คอมเมนต์เนี่ยพี่จะคอมเมนต์ให้ละเอียดแล้วก็บอกทุกคนว่าสิ่งที่เขาพลาดหรือทำผิดหรือทำไม่ดีดูไม่ดีอะไรดีไม่ดีเนี่ยพี่พูดให้เคลียร์
ก็ไม่คิดอย่างนั้นนะคะ มันก็เห็นกันด้วยผลงานใช่ป่ะ มันเล่นเส้นอะไรอย่างนี้ไม่ได้ป่ะ ถ้าเกิดว่าหนูเดินไม่ดีจริง พี่ลูกเกดเขาจะกล้าให้หนูชนะหรอ ใช่ไหม เขาก็ต้องนึกถึงศักดิ์ศรีของเขาด้วยจริงไหมคะ
คนที่พี่มองไว้จะเป็น The Face คนแรกของเมืองไทย ก็จะต้องเป็นเมสบีน่าตานสิคะ จะมาบอกทีมอื่นทำไมล่ะ <laughs>